ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ด แต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้ว mass หรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบก
นี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ย
ครับ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทำไมคุณคิดว่าจะขายดี
เพราะว่าน้ำท่วมบ่อยแล้วก็
ถ้าน้ำท่วมบ่อยแปลว่าปีนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ก็เข็นน้ำได้เข็นน้ำถังถังละ10 บาทได้ใช่
ให้โอกาสผมสำหรับความคิด ถ้าในฝันคุณไม่มีจำกัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทำอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ย
มียานสะเทินน้ำเทินบกเป็นยานเอกวาน
โอ้โห มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย ยานเอกวาน
คืออะไร
ก็คือมีเป็นยานพาหนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่ง
หมายถึงว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อรถบรรทุก
ได้ทุกสารทิศ เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคปในการทรงตัว
แล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละ
เราก็มีไจโรสโคปเลี้ยงกลับ
แปลว่าคนข้างนอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต
แล้วก็มันจะสามารถลอยน้ำคือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งครึ่งนึงจะใส
ถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
สำเร็จแล้วก็คือ เราก็สามารถไปตรงที่มันไม่ คืออาจไม่อาจน้ำท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ำท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะ ไปตรงนั้นได้
ไปได้ทุกที่ มีน้ำก็ไปได้
ครับ
มีบกก็ไปได้
ครับ
ไปได้แล้วจะยังไง
อาจจะติดลมติดขี้เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถัง
โอ้โห
เพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการไจโรสโคปช่วย
ผมก็พยายามกล้าๆถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ
ครับ
ต้องปล่อยเขาคิดนะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอน
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการนักประดิษฐ์พันล้านครับ นี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสรรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอด1ชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้2 ทุ่มที่ Workpoint TV เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะฮะถ้าเป็น PSI ก็ช่องหมายเลข7จานอื่นๆก็ต้องจูนลองดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานำเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับ คุณภาคกุ้ง
สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนจะมาทำรายการนี้ ผมเนี่ยเดินทางไปทั่วสาธิตครับพี่ตา เพื่อไปรวบรวมไปหาเอาได้เลยว่า นักประดิษฐ์ต่างๆ ที่มีของประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ย นี่มันเพชรในตมชัดๆ
ถูกต้องแล้วภาคกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเค
อันนี้ภูมิใจนำเหนออะไรเพราะว่าชิ้นแรกนี่ต้องแบบต้องโดนจริงๆ
อ้าวมาเขาเป็นใคร
เขาคนนี้ครับ
ครับ
จบมาจากวิศวะเครื่องกล
โอ้โหอย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้ว
เดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ระวังเครื่องตื่นเครื่องกรนอยู่
แม่
นะครับผม
นอกจากจะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยบอกให้ดูบอกให้ดูทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์
เขาคนนี้ครับ เขาชอบเรื่องประดิษฐ์มาก
มา
แต่ไม่ธรรมดาคือเขาจะใส่หน้ากากนะครับพี่ตาครับ
ดูเลยดูเลย ทำไม นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
เขาใส่หน้ากากมา
รายการเราของจริงนะรายการของจริงนะไม่
ผมถามเขาแล้วว่าทำไมไม่ถอดใส่จะใส่ทำไมเขาบอกว่าผมต้องใส่ งงใช่ไหมครับ
งงมาก
ผมก็งงถ้างั้นไปพบกับเขากันเล
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ย ยิ่งใหญ่อลังการครับ เปิดตัว อลังการงานสร้างโอ้โห
มาแล้วครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านนะครับเนี่ย
โอ้โห
แค่เปิดประเดิมเริ่มต้นขึ้นมาแล้วล่ะครับคุณผู้ชม นักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับ โอ้โห แล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับ ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation Man คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่
เดี๋ยวมันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุ้ยสถานการณ์จริงด้วย
ผมเป็น Innovation Man ก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ชอบ innovation
นี่ไง
ถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องอย่างนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อน
ครับ โอ้โห
แล้วปล่อยไม่ได้จริงเหรอ
เมื่อกี้ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนี่ย
ได้
ยังต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วย
ครับ
อย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องมาสาธิตมานำเสนอในรายการของเราผ่านกรรมการของผมสองท่าน
มีกรรมการ
มีกรรมการไม่ใช่คุยกันเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการสองท่านมีดีกรีในการที่จะตรวจสอบมีคุณภาพ
ครับ
ถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่ คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้ เอาละครับกรรมการสองท่านของผมครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เอาละครับแนะนำเลยนะฮะท่านแรกที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจำของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่ SMT แตกอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย อีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรง เห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสิ่งประดิษฐ์มาทั่วทั้งโลกเลยนะครับ
ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดนะครับคุณทรงพลนะครับชันมาศกิจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหผมรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่อีกหนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตา
มันมีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะ
เหมือนมีอดีตกันมาก่อนน่ะ
กรรมการสองท่าน
รักคู่แค้น
จะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นอ้าวขายของกันเลยดีกว่า
อ๋อต้องซื้อ
อ้าว
Innovation Man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับพี่ติงบัณฑิตนะครับผม
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับ
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์
เดี๋ยวคุณภาคกุ้งสเก็ตบอร์ดปกติเนี่ย มันต้องมีเหงื่อออกนะ แล้วก็นี่เนี่ยใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นคือสมัยก่อนครับ
มันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อน
นั่นคือสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเก็ตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พานพุทธนะครับผม
ครับ
พกสเก็ตมาปุ๊บวางปุ๊บเหยียบเหยียบปุ๊บไถปืดปืดปืด 4-5 ทีเท่านั้นแหละครับผม
เกิดอะไรขึ้น
ฮิปฮอปหอบเลยครับผมเหนื่อย
ไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับ
ฮะ
สองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวแล้วเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหน เราทำได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะยืนข้างๆเหมือนปู เวลาเราตกเนี่ย
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
เหมือนปูฮะ
เหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินนะครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้ฮะ
ก็คือเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือ ยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนาเขาจะทรงตัวดีกว่าครับ
แล้วมันดีหรือไม่ดี
แหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชม ดูครับ นี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกัน ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ ให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วก็ มันจะสบายกว่า เท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าบังคับก็ง่าย แถมคุณจะไม่ต้องเสียเหงื่ออีกต่อไป โอ้โห เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ สุดยอด
การใช้งานของเขามันคือยังไงเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ไฟอะไรที่ไหนยังไง
เป็นไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ครับไปชาร์จอีกทีหนึ่งชาร์จก็มีตัวเสียบแจ็คชาร์จ
ติดเปิด
ไหนฮะ
เป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก็เปิดก่อน
อ๋อเสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ๋อนี่
เป็นแบบแจ็คแบบ
แบบแจ็คเหมือนในรถจักรยานไฟฟ้า
อ๋อนี่เปิดปิด
ครับอันนี้เปิดปิด
อ๋อ
แล้วก็มีระบบ
ฮะ
แบ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับฟรี differential gear
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เดี๋ยว
ตลับฟรี2ล้อหลังให้ตัว
ไม่สับภาษาอังกฤษมาเยอะ
differential gear
differential gear
แปลว่าอะไรครับ
ครับ
อัตราทดของการจักรกลการหมุนครับของมอเตอร์
ครับ ครับ
พี่ทรงพลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์ช้าไปนะครับผม
ผมไม่ได้จบเครื่องกลนี่
แล้วเวลาเขา ทำงานพร้อมกันทั้งสองล้อ
อ๋อนี่ทำงาน
แล้วก็เบรก เบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหน้าออกไหนการทำงานเนี่ยฮะเราจะเริ่มทำงาน
ครับ ตัวนี้คือเร่ง
อ๋อนี่
ตัวนี้คือเบรก มันมีลักษณะเหมือน acting ไปในตัวก็คือเบรก
อ๋อ
คือถ้าไม่เบรกท่านี้มันจะไม่เบรกจริง มันต้อง พูดซื้อไปใหม่ๆคือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้
ครับ
ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผม
ครับ
ขายให้เต็มที่นะกรรมการ
นะฮะ
ครับผม
ต้องซื้อคุณทั้งสองท่านนะบอกให้เต็มที่
ครับระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์ฮะเป็นมุม camber มี toe in toe out
ระบบเลี้ยวคือใช้เทน้ำหนักใช่ไหมครับเทน้ำหนักนี้ครับ
ที่บ้านบอกด้วย
ใช่ครับเทน้ำหนักเอียงทั้งแผ่นแล้วก็
นี่เทอย่างนี้มาเลี้ยวซ้ายเทนี่เลี้ยวขวา
เรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อกันแบบชัดๆอีกครั้งครับ เพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้า ก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวา แค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายดายครับ และสุดท้ายระบบเบรกก็เจ๋งจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ
อันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆนะมีผู้ซื้อเข้าไปแล้วนะต่างชาติก็ซื้อกันแล้วนะ
ครับผม ครับ
เอายังไงลองสาธิตกันดูไหม
ก็ ครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมด3ท่ามีท่ายืนใน
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาอาจารย์
ลักษณะการยืน ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
เอาเลยนะ เอามาเอามา
อย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ย
เอา
แล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ได้
เห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาครับพกติดตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเคลื่อนตัวง่ายมาก
แล้วท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืน
นี่ท่าหนึ่งนี่
ต้องอ
มือไม่กลางได้ไหม
ยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้
อกท่าทางนี้หน่อย
นี่ท่าหนึ่ง
แล้วก็เร่งที่เท้าหมุนที่เท้า
นี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่เอาลงอ่ะ
ไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องไถครับเห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์เหลือเกินน่ะ
โอ้โห
เบรกเบรกเบรกปึ๊บ
อ้าวเบรกได้ด้วย ไม่มีเอาขาลงเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องไถเผยถีบไม่ต้องเลยเหรอ
ครับไม่มี
บอกแล้วพี่ตาไม่มีเหงื่อ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ออกไม่มีเหงื่อออก
ใช้ได้นี่
โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ
ต่อท่าสองท่าสองนั่งใช่ไหมนั่ง
ท่าสองเลยคุณ Innovation Man ท่าอะไรครับ
อันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่านั่ง
ท่าเด็กๆปั๊บ
ท่านั่ง
ปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณ
แบบนี้ครับ
ดูสิครับอาจารย์
ยังเล่นได้อีก
อาจารย์ดูครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ดูครับ นั่งก็ยังเล่นได้ เพลิดเพลินเหลือเกิน
ท่านี้ไม่เท่เลยอ่ะ
เบรกได้อีก สองละสองละ
ท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะท่านอน
ท่าวัยรุ่น
วัยรุ่น
นอนเล่นครับ
โอ้โหแฟงกิ้ง
ดูครับท่า planking ไปแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
ว้า
Innovation Man
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริงๆ
ครับผมนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรก
แล้วจะไป
โอ้โหท่าที่3นี่เอาใจผมมาเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคน planking เล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะ
ถอยหลังยังไงครับ
ถอยหลังไม่มี
ฮะ
มีตวัดกลับฮะ
มีถอยหลังมี
หรือจะไปตวัดกลับฮะยังไงตวัดกลับ
flip เหรอ flip เหรอนี
โอ้โหถามจริง
่ โอ้โหเป็นไงเรา สุดยอด ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไรคุณ Innovation Man ก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจไปครับพี่เขากำลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาด
แล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับ แถมสติ๊กเกอร์ Innovation Man เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผม
พูดเกรงใจเจ้าของหน่อย
นี่ไม่เฟี้ยวเลย
การเล่นเนี่ยง่ายหรือยากอย่างคนมือใหม่เงี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหม
ได้ฮะได้
ง่ายเลยป่ะ
ง่ายครับ
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่า
น
วัยรุ่นขนาดนี้ 100% นะ
ี่ชิ้นแรกของรายการนะต้องรักษาชีพไว้ให้ดีนะ
คุณเอาลงไปตั้งเลยปะ
ครับผม
โอ้โหน้ำหนักเบามากครับ
โอ้โห
เบาจนไม่อยากยกต่อเลยอะ
สอน
ครับเท้าขวาขึ้นครับ
นี่ก็จะสาธิตแล้วนี่ลูกค้า
เท้าซ้าย
เอาซ้าย
เร่งหมุนหมุน
เฮ้ยไปจริงเนี่ย เฮ้ยได้จริง ลอกกลับไว้ได้เอากลับไว้ได้
ไอ้
เดี๋ยวมาจนไฟผมนะเนี่ยไอ้ได้จริงอ่ะ ได้จริงด้วย
ไอ้
หมุนอย่าเร็วอย่าเร็ว
มา เฮ้ยเบรกอยู่ไหนเบรก อยู่ไหนทวนเข็มเหรอทวนเข็ม
อ้าวท่าดีท่าดี
ผมรู้แล้วครับพี่ตา
ว่า
ว่าทำไมท่าเบรกต้องเป็นท่านี้
ทำไม
โอ้ยถ้าไม่กลางมือล้มแต่โค้งที่แล้วแล้วครับผมถ้ายืนอย่างเงี้ยไปแล้ว
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะครับพี่ผ้ากุ้งพี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเอง
ยากอ่ะ
ง่าย
อาจารย์ว่ายากเหรอครับ
ยาก
อาจารย์ลองเล่นดูครับอาจารย์
ผมว่ายากอ่ะ
ไม่ยากอาจารย์สบาย
แล้ว เอาละ
เอาเนี่ย
เดี๋ยวหยุดยังไงอ่ะ
ไอ้คุณต้องรักษา
ตัวนี้คือ
ชีวิตอาจารย์ผมดีๆนะ
ผมหล่น
เบรกหมุนกลับครับ
เด็กเข้าตัว
ครับ
เร่งไปข้างหน้า
เร่งไปข้างหน้า
ส่วนท่าไม่ต้องสอนครับเดี๋ยวมาเองอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวท่ามาเอง
เอาละเอาละบอก
เด็กเร่งไปข้างหน้า
ก็หมุนค่อยๆเร่ง
มาแล้วท่ามาแล้วท่ามาแล้วอาจารย์
ไปไหน
อาจารย์เบรกอาจารย์ระวังไฟอาจารย์ไฟ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยใจหาย
ไม่ได้กลุ่มเป้าหมาย คุณสมบูรณ์ต่อ
มาไหนลองหน่อย
เอาคุณต้องพ้นด้วยเหรอ เอา
ตัวเลี้ยวตั้งหากฮะ ตัวเร่งตั้งหาก
โอ้ ปรับได้แล้วปรับได้แล้ว
เบียร์มาครับเหยียบส้นเท้าครับเหยียบส้นเท้าครับเหยียบส้นเท้าครับส้นเท้าครับ
ใช้ได้ด้วยเบรกยังไงเบรกยังไงเบรกยังไง
ทวนแขนทวนแขนทวนแขนไป
เอ๊ะ
ใบหน้าของกรรมการเมื่อกี้เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาครับ ความชื่นชอบความชื่นชมครับ
กลัวมันไม่หยุด
โอ้โหนี่ว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่ Innovation Man นี่มีลุ้นจะเป็นนักประดิษฐ์พันล้านแล้วล่ะครับ
ใช้ได้ด้วยเบรกยังไงเบรกยังไงเบรกยังไง
ทวนแขนทวนแขนทวนแขนไป
เอ๊ะ
ใบหน้ากรรมการเมื่อกี้เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาครับ ความชื่นชอบความชื่นชม
กลัวมันไม่หยุด
กรรมการแยกเขี้ยวอยู่
กลัวหล่นกลัวหล่น
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้
เดี๋ยวตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหม
ขายในไทยอยู่ประมาณ 19,000 ขายไป100 กว่าตัว
เดี๋ยวคุณมีขายสองที่เหรอ
มอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ย
ขายใน eBay ด้วยฮะเว็บไซต์ eBay กับเว็บไซต์ Alibaba ครับ
ขายดีไหม
เดือนละ2 คัน
นี่ไง
เดี๋ยวตอนนี้ขายไปกี่คันแล้ว
100 กว่าคัน
โอ้โห
โอ้โหแม่เจ้าพี่เขาขายไปได้100 กว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
100 กว่า
ขายมาตั้งแต่ตอนอายุ20 5ฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
25 ตอนนี้ 33
โอ้ 90 กว่าปีแล้วนี่
33 8 ปีขายไปเท่าไหร่นะ
100 กว่าคัน
100 กว่าคันเอง
ครับ
อาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า ที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นจากกรุงเทพไปเลยนะครับผม
ในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟให้เต็มครับ
ตัวนี้ชาร์จประมาณ2 ชั่วโมงครับเพราะว่าเป็นแบตนิกเกิลไอออน
นี
และ
่
เล่น
ใช้ได้อีกกี่นาที
ใช้ได้1 ชั่วโมง
ถึงจะหมด
2 ชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับ
ครับ ครับก็ประมาณ7 ถึง 10 กิโล
70 กิโล
7 ถึง 10 กิโล
อ๋อ 70 กิโล
7 ถึง 10อ๋อสูงสุด 10
เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นแบต
และที่เหลือก็แบกกลับมาแล้วไงฮะ
นิกเกิล ที่เหลือก็ต้อ
จ้างมอเตอร์ไซค์มาแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์
อาจารย์ก็ไปชาร์จไฟบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นน่ะอาจารย์ก็ไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อย
งไถฮะ
โอ้ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึง10 กิโลแล้ว
เออ
มันไฟมันหมดอะทำไง
ครับ ก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งที่เขาอยู่เลยใกล้ๆ
อ๋อ
มีทางแก้ครับอาจารย์
อ๋อ มีความรักต่อกัน
ฮะ
แล้วไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่มีอะไร
ลวดลายอยู่ที่ผม handmade ทั้งหมดใช้มือทำ
เลยฮะ
อ๋อ handmade หมดเลย
ตัวนี้ใช้ตะไบแทงเลื่อยฉลุไม่ใช้ CNC
สุดยอด
รับน้ำหนักได้250กิโล ไอ้การตัวใหญ่ๆใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็
อืม
อ๋อบอกสเปคมา
ตัวนี้คลายน็อตออกแล้วขยับออก
อ๋อคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้ นี่มีร่องให้ปรับนะเนี่ย
เข้ากับเท้า
ครับ
มีร่องให้ปรับ
พอดีนะฮะ
ปรับได้ตามลักษณะเฉพาะ
ครับถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา
ผมว่าระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับ
อะไรครับ
ครับ
แต่ว่างี้ถ้าคุณใช้ล้อ
เอาอย่าครับสิคุณง่ายเปล่า
ใช่ไหมฮะง่ายไหมฮะ
ดูแลรักษาง่ายไหม
ตัวตรงนี้มัน
คุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ย
อ่าฮะ
ฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยและการเติมลมอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เอามีล้อมีลมด้วยเหรอมี
คือด้วยจุกแบบนี้ ถูกไหมครับ
ครับได้ตุกลักษณะด้านข้างก็คือกดลมเข้าไปด้านข้าง
โดนตะปูยางแตกได้เหรอ
ครับ
ครับแล้วก็ใช้สูบ
อ๋อต้องสูบลมด้วยเหรอเนี่ยทำไมต้องใช้ล้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะ
ก็คือพื้นผิววัสดุที่ขรุขระหรือว่าเนินที่ต่างระดับเขาก็จะสามารถไปได้
ฮะ ก็จะไปได้ โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ครับ
คิดเพื่อผู้บริโภคเลยครับ
รอบคอบมาก ราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
19,000ครับ
ราคาของต่างชาติ
19,000
10,000 45,000ค่าขนส่งด้วย
ค่าคนละราคานะฮะ
นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับ
จดสิทธิบัตรมา
จดสิทธิบัตรมา
อ๋อ
อาจารย์ครับดูโลโก้สิครับ
ทำไมคุณมีปัญหาอะไรกับไอ้นี่เหลือเกิน
โอ้โห ใครจะก๊อปโลโก้นี่ยากเลยอ่ะโหอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ย
ฮะฮะ
เป็น
เออ
โอ้โหวุ่นวายเลยอ่ะ
ฟ้าผ่าลงมาฮะ
ผมนึกว่ากดจุดไว้
detail เยอะมากเลยอ่ะ
คุณรู้กดจุดป่ะ
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณ
เออ
เนี่ยครับ
ภาคกุ้ง
อ่า
ดูตรงนี้ง่ายกว่า
อ่
ไหนครับ
ตรงนี้จะชัดเจน
า
อ๋อนี่นะครับผม
มากกว่า
ก็คือฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอล
ครับ
สัญญาณดิจิตอล
1 0 กับ
เอาหมดทุกอย่างจริง
ฮะ
1ด้านนอกจะเป็นแม่เหล็กดูดกับ
แม่เหล็กครับ
ฮะ
นี่มาดูด้านหลังนะเนี่ย
ดูกับโซ่
แล้วก็ ดูดกับโซ่
ที่มีเฟืองนะฮะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบ่งบอกถึงความรักที่มีในอุปกรณ์ของเขา
ที่มีเฟือง ครับ
โอ้โห
สุดยอดไหมครับอาจารย์
คืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้อะถ้าเราขับจริงๆเราก็ต้องแบบเกียร์ธรรมดา
ครับ
อาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ถ่องแท้ครับอาจารย์ถึงพูดแบบนี้
อ้าว แล้วคุณเข้าใจเลยครับคุณเป็นเจ้าของนะครับ
นี่ถ้าหัดเล่นแบบโปรนี่ท่านี่เยอะ
ผมเบรกเขาไม่ทัน
ฮะ
มากเลยนะฮะท่านี่เยอะมากเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่งถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบ
คือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลา
ใช่ฮะแล้วก็พอเจอ
ก็จะเปลี่ยนท่าได้เรื่อยๆ
รถพ่วงเรื่องต่างๆก็ กระโดดนอนลงแล้วก็รอดไปเลย
เจอรถพ่วงนะฮะ
เจอรถพ่วงครับแล้วก็นอน
รถพ่วงจอดติดไฟแดงอยู่ฮะ
นี่ เมื่อกี้นี้ผมจะเบรกถ้าไม่ได้เจอรถพ่วงเลยครับผม
เจอรถพ่วงก็นอนรอดไปเลยครับ
ฮะฮะ
สเก็ตบอร์ดของจริงจะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหมครับ ถ้าผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดสักอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่องยนต์
ครับ
อ้าวคุณทรงพลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่า
ก็ตรงนี้มันก็จะให้อีกลักษณะหนึ่งซึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาวพอเจอด่านกั้นวันนั้นไป
เท่ยังไง ไม่ มันเนี่ย ผมว่า มันเหมือนกับ
โอ้อาจารย์ไม่เข้าใจเหรอครับ
ให้กำลังใจขอกำลังใจขอกำลังใจไว้
อาจารย์ไม่เข้าใจเหรอครับ
ไม่ผมคิดว่าแบบถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอะ
เช้าเช้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์อะ
ฮะ
แล้วอาจารย์จะไปซื้อน้ำเต้าหู้ปากซอยอะ
ฮะ
ครับ
ปั่นจักรยานไปก็ดูแบบธรรมดาไงอาจารย์ไปอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
เราคิดจริงพัก
กลับมาเปี้ยงรถชน
หล่ออาจารย์หล่อ
ถ้าคิดมุม
ฮะ
ต้องคิดมุมภาคกุ้งเนี่ยอย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะ
หญิงนี่กิ๊ก
ครับ
มันต้อง
วิอาจารย์ธัญวัฒน์
ถูกต้องถูกต้อง
เปี้ยงเปี้ยง
โอ้โหอาจารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับ
มาแบ่งข้างกลับเข้าที่
อ่ะ
คุณภาคกุ้งแยกมาทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูด
ครับผม ครับ
ที่จะเอาใจกรรมการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลย
แล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทำก็คือสเก็ตบอร์ดบินได้
สเก็ตบอร์ดบินได้
ต้องแต่
เพื่ อ
เพื่อแสดงหนังเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทำได้
ตัวตนของใคร
Innovation Man
ตัวตนของคุณคืออะไร
Innovation Man ก็คือทำสิ่งที่เหมือนในหนัง Back to the Future เนี่ยเขาทำเครื่องสเก็ตบอร์ดบินได้แต่ไม่ได้เป็นเรื่องจริง
ฮะ ฮะ
แต่ผมจะทำให้เป็นเรื่องจริง
เพื่อ
เพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลก
แสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรม
ครับ ก็มีในเชิงพาณิชย์ด้วยครับเฉพาะคนที่ชอบแนวของเรา
ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้น
ในสิ่งที่เขา
คำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับ
โอ้โหนี่มันเลยเพราะอะไร
ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพราะว่า
ทำให้เป็นรูปพัดลมแล้วก็เป็นเรือดำน้ำ
มันมีอะไรฝังใจมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ
มันยืนลักษณะที่มันเท่มีไลฟ์สไตล์แบบ ดูแล้วมันสง่า
ใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณ
พวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ด แล้วเวลาฮอตกเขาก็ไปวิ่งสเก็ตบอร์ดไปเก็บฮอ
อ๋อไม่ต้องเหนื่อยไปเก็บฮอไง
ครับ
พวกเล่นแบบฮอบังคับวิทยุไงครับจ่าเวลาไกลๆลมพัดเงี้ยต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งจบเลย
มาเหนื่อยกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ยังนะ
จริงๆในท่าเบรกเนี่ยนะครับ การที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ย
ครับ
ผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
accelerate มันจะทำให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้า
ครับ
จริงๆควรจะทำกลับกันนะครับเวลาเร่งดึงเข้าตัว นะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขาคุณจะมี shift ได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับ คุณทรงพลแกทักมาว่าทำไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเบรก โดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้า เพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจ ผมว่าเป็นประเด็นที่คุณ Innovation น่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ
ขอบคุณครับ
มีข้อโต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทำกลับแบบนั้นครับ
<laughs> ข้อโต้เถียงก็คือตัวของผมเนี่ยลักษณะการเบรกก็คือตกใจมันจะทำให้เราหมุนข้อเท้า
อ๋อเอาส้นเท้า
ที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได้เต็มแรงกว่าครับ
ถามคุณก่อนว่า วันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหม ตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ย
โดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะไม่ค่อยมี
ครับเพราะฉะนั้นนะกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณทำสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่ง
ครับ ครับ
แคบลงไปอีก
ครับ
สมมุติว่าคนเล่นสเก็ตบอร์ดเล็กอยู่แล้ว
ครับ
นะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไป
ครับ
เป็นไปได้ไหม
แล้วโดย
จนกระทั่ง
ว่าถ้าเกิดว่าสเก็ตบอร์ด
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วย
นี่ไง
ตามชายหาด
ปล่อยเช่าไงครับอาจารย์
ออกมาหมายถึงว่า หาดทรายนี่คุณเอาสเก็ตบอร์ดไปเล่นในหาดทรายเหรอฮะแล้วมันจะไปเหรอครับ
ใช่ครับ มีรุ่นออฟโรดฮะ
ออฟโรดอาจารย์ล้อแบบเป็นดอกเลยอะ
ไม่ ริมหาดมันมีถนนริมหาดมันจะมีถนนมันจะจังหวะให้เดิน
วิ่งในทรายได้ฮะ
เอาวิ่งทรายเลยเหรอ
เล่นออฟโรด
ถ้าคุณใช้
ครับ
ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้ว mass หรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบก
นี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ย
ครับ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทำไมคุณคิดว่าจะขายดี
เพราะว่าน้ำท่วมบ่อยแล้วก็
ถ้าน้ำท่วมบ่อยแปลว่าปีนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
เข็นน้ำได้เข็นน้ำถังถังละ10 บาทได้ใช่
ให้โอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจำกัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทำอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ย
มียานสะเทินน้ำเทินบกเป็นยานเอกวาน
โอ้โห มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย ยานเอกวาน
คืออะไร
ก็คือมีเป็นยานพาหนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ทุกสารทิศ
หมายถึงว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อรถบรรทุก
เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคปในการทรงตัว
แล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละ
เราก็มีไจโรสโคปเลี้ยงกลับ
แปลว่าคนข้างนอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้
ใช่ ใช่
นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต
แล้วก็มันจะสามารถลอยน้ำคือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งจะใส
ถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
สำเร็จแล้วก็คือ เราก็สามารถไปตรงที่มันไม่ คืออาจไม่อาจน้ำท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ำท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะ ไปตรงนั้นได้
ไปได้ทุกที่มีน้ำก็ไปได้มีบกก็ไปได้
ครับ ครับ
ไปได้แล้วจะยังไง
อาจจะติดลมติดขี้เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถัง
โอ้โห
เพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการไจโรสโคปช่วย
ผม ก็พยายามกล้าๆถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับผม
ครับ
ต้องปล่อยเขาคิดนะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสรุปจุดเด่นของเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อกันอีกครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆ